พี ที่แล้วนะ ซึ่งสามารถสังเกตได้เลยว่า เนี่ย มันต่างกัน แล้วถ้าทุกผิดก็คือนั่นแหละ ดูจาก อี พี ที่แล้วก็รู้
Guitar. Interesting. What can I do with it?
ซึ่งเราจะเลือกตีอันนี้ นี่ สังเกตก็คือมันจะเตี้ย ไม่ มันจะสูงกว่าเท่านั้นเอง อ้าวตีโดนแมงมุมรอบนี้ก็อีกแล้วเพิ่งอ่านได้ห้าสิบสามวิแล้วก็ตุยเย่แล้วอึบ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 
Guitar. Interesting. What can I do with it?
ฮะ What the fuck ก็ไม่ทำอะไรอะไรเกินไป แล้วก็อีกแล้ว มัน มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา วะสเปกก็ มันไม่มีที่จีเลยทำไมคนอื่นเขาเล่นแล้วมีแล้วมีกากบาทกันวะ
Guitar. Interesting. What can I do with it?
อันนี้ก็แบบเท่ากันเลยนะเนี่ย สูงเท่ากันเลย อันไหนเตี้ยจังกันเลยอ่ะแต่บางอันมันก็ไว้ใจไม่ได้ อย่างเช่นแบบนี้ นั่น บอกแล้วไง ว่าบางอันมันก็ไว้ใจไม่ได้ แล้วก็ตามระเบียบ กลับมาอีกครั้งพร้อมที่เดิม ที่ซึ่งไม่รู้ว่า
Guitar. Interesting. What can I do with it?
มันบิตคอยเชฟสุดยอดเชฟหักเหลี่ยมโหดเราไม่ตีดีกว่านะ มันดูไม่ว่าอะไรใจอ่ะ ไม่ ไม่น่าไว้ใจสักอันเลย อ่ะ บอกให้มันแดงไม่ได้ แล้วมันจะดูจากอันไหนได้บ้างแล้วเนี่ย เออกดใส่ เออเออ เออ reset เลย ซื้อกดผิดอ่ะ ขึ้นขึ้น เก็บ
Guitar.
แล้วก็ลงมา
Interesting. What can I do with it?
ลอยแบบนี้ หล่อนมีพิรุษนะ มาลอย มันจะไว้ใจอันไหนได้บ้าง สื่อไว้ใจอันไหนได้บ้าง โอ้ ไหนดูดิ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ เหนื่อย โอ๊ะสเปรย์กดติดได้ไง คนอื่นเขากดแล้ว ทำไมคนอื่นเขาเล่นแล้วมีเกินกระบาดให้พ่นวะ ทำไมสื่อแล้วเรา ไม่มีพ่นแค่ตาเดียวอ่ะ จุดคำรามอย่างเกี้ยวกาดแคล้ว
Guitar. Interesting. What can I do with it?
ตีนิ่ง ทุลักทุเลจริง แต่จริงๆบางทีอันบานมันก็ไว้ใจไม่ได้ ซึ่งเราก็ตัดสินจากความสูงกันแล้วกัน แต่ความสูงบางอันมันก็ไว้ใจไม่ได้ ฉันเริ่มหัวร้อนกับด่านนี้แล้วนะ
Guitar. Interesting.
มันต้องมาทำความสูง
What can I do with it?
มันต้องกดตรงไหน อ๋อ ขึ้นไม่ได้อีก อ้าว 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 ลงมากดคอมแป๊บเดียวมันขึ้นไม่ได้เลยเหี้ย เมื่อกี้สื่อแอบไปดูวิธีผ่านด่านนี้มา เล่นก็แบบ นะ
Guitar. Interesting. What can I do with it?
เราต้องไปกดอันนี้อีก
This sound usually means that something has changed. I need to check the wagons.
มีให้โพสเปรย์แล้ว
I'm not sure,
อ๋ อ
but I think I can now find out what's inside the wagon.
ที่พ่นสเปรย์ก็คือ เอะเออแอบเสียงไหมเนี่ย ที่พ่นสเปรย์ก็คือ ว้าว โอ้ไก่เต็มเต็ม อันนี้ล่ะ เหรียญ อันนี้ล่ะ เหรียญ ด้วยกันสองอันนี้จะเป็นอะไร แมงมุมซะด้วย เหรียญ อันนี้ไม่มี สุ่มทวงแล้ว เฮ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะ กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย กูเปิดมา สึกเกลียดไก่เวนมากที่สุด กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
Guitar. Interesting. What can I do with it?
ยังไม่ได้ทำอะไรที่สุด เมื่อกี้ก็เห็น แค่เอาไปลูดใส่แบบนี้เฉยๆ มันก็ยังไม่โดนอะไรเลยไหมอ่ะ
This sound usually
เก็บมาแล้ว โอ๊ย เร็วลาฉีด เซฟ ซุป คืออย่างน้อยเรารู้อันหนึ่งเราก็แบบ ไม่ได้ไปตีโดนอะไรของอันหนึ่งอะ โอ้ แมงมุมมาแต่ไกล ไก่เหรอ อ่าเดาถูก เป็นไงสิเป็นหมดเดา โอ้ โอ้ แมงมุม จากบทเรียนจากบทเรียนครั้งนั้น ที่เราได้กางออกมา ในโบกี้ที่มีรูปไก่ ก็ทำให้เรารู้ได้เลยว่า มันอันตรายเป็นอย่างยิ่ง อันไหนนะ ค่อยสะดวกขึ้นหน่อย ถ้ามันไปไกลก็ เออ อย่างนี้ค่อยดีหน่อย อันไหนนะ อันนี้ บางอันมันก็ไม่ หก มันต้องสุ่มดวงแล้วใช่ไหม อ้าว อ่ามัน อีกแล้ว อุตส่าห์จะผ่านอีกสองอันเอง หวังว่าครั้งนี้ตัวเกมจะใจดีกับเราให้พ้นสีหมดนะ ขอร้องล่ะ
This sound usually means that something has changed. I need to check the wagons.
ไก่ โอ้ย ตัวเกมขอร้องล่ะใจดีหน่อย ไม่อยากจุ่มดวง อ้า อีกแล้ว แล้วก็ไม่ครบ แล้วก็ต้อง <laughs> เจ็บใจนัก โน้ตบุ๊ก แต่ไม่ต้องห่วงมันมีโน้ตบุ๊กอยู่ โน้ตบุ๊กนี่ทำอะไรได้บ้าง
This sound usually means that something has changed.
Oh yeah เฮ้ ย
I need to check the wagons.
ถ้ากดครบสองอันมันจะมีอันนี้ให้เลย yeah ปึ๊บ ชึบ ไก่ซะด้วย Amazing อืม มันจะเป็นสองอันใช่ไหม อ๋อ อันนี้เหรียญ ค่อยดีขึ้นหน่อย เหรียญเย่และโบกี้นี้ก็คือ เหรียญอ้าหนึ่งเสกอ่า แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะ เพราะว่า
Guitar. Interesting.
เรามี ครบแล้ว
What can I do with it?
กว่าจะผ่านด่านนี้ แมงมุมมาแต่ไกล มาตัวฟัน
It looks like they are hungry. I guess I need to feed them something.
ในที่สุดสื่อก็ผ่านด่านนี้สักที เออเดี๋ยวป้อนนะ
Enjoy, Hungry Spades.
หวังว่าจะไม่ หลอก
I'm going to the next level.
หกฝนตกซะด้วย
Great weather. I love the rain, but I don't like the dark.
ทำไมเปิดไม่ได้วะ ต้องหาอะไรหรือเปล่า มันเปิดบ่ได้อืมเก็บอะไรบ่ก็ไม่ได้เก็บอะไรนี่คือเปิดไม่ได้ เนี่ยมันเปิดไม่ได้อะ แต่มันมีกรกุญแจอะเหมือนมันต้องหากุญแจ เหมือนมันต้องหากุญแจอะ คือยังไงอะ เสือไปดูวิธี เล่นใหม่อีกแล้
Great weather. I love the rain, but I don't like the dark.
ว เราไม่จำเป็นต้องเข้าประตูนะ ซึ่งเราเข้าประตูนี้ เราก็จะพบกันเลยได้ นะ เข้าประตูนี้ เปิดเอียด
I can't see anything here. I need to turn on the light.
มัน รู้สึก สกิบิดี้ ดูกัน สำหรับใครที่คิดถึง แต่มัน ไม่มีอะไร
He has wagons everywhere. Sick bastard.
และนี่คือทางลับของเรา ขอร้องอย่าติดเหลือง
Oh my god, this is my friend Gerald. Is this all Inspector Hector's handiwork? Oh, he's still breathing. Maybe I can revive him somehow.
อุ้ย แม่งไม่เปิดให้เลย เดี๋ยวตอนประกอบร่างก็คงต้อง ตัดคลิปสักนิดนึงนะ กลัวติดเหลือง โอ้ เอาก็เอา
Great. I found legs and arms.
ไปประกอบกัน โอ้ ได้เวลาตัด
But nothing worked.
โอ้ มาแล้ว
Maybe I need to search the house to find something useful.
ประกอบแล้ว ยายายาอยู่ห้องไหน โอ๊ย ห้องน้ำเปล่า ยาอยู่ห้องน้ำหรือเปล่า โอ๊ย หันก็ยากเย็น ยากตรงไหน เสียงก็ไล่เปิดแม่งทุกห้องเนี่ยไฟ อืม อ๋อนี่ไงก็ตรงนี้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  เก็บ
A drug with that name will definitely come in handy for me.
อุ้ย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ตัดมาแล้ว โอ้โอ้
Hi, Jack. You are my savior. You can take my girlfriend. You deserve it. Inspector Hector has gone mad. He is obsessed with wagons. He makes monsters out of them. He also wanted to make a monster out of me. Black, strong, agile, like me. But you saved me.
Then we need to stop him.
Yes, but not us.
Us. You. You are the main character of the game. And keep the key. I hope you know how to use it.
อ๋อทิ้งกุญแจไว้ให้ ทิ้งกุญแจไว้ให้แล้วมันหายไปไหนไม่รู้ว่าแต่กุญแจไว้เปิดอะไรล่ะเนี่ย อ๋อ กลับไปทางเดิมด่วน โอ้ ถึงด่านบิ๊กบอสแล้ว สินะ
I finally met you, you little asshole.
I'll kick your ass, wagonophile. Was on
อย่ามาบูบี้กีตาร์กูนะเว้ย
Ha ha! The milk on your lips hasn't dried yet.
Taste my guitar, bitch.
กูโดดหลบได้ โอ๊ย เชี่ย โอ้ยเชี่ยหมาหมู่ตอบกูไม่ให้มึงทำ
This time you beat me. But we will meet again,
ไม่สนเว้ย
little asshole.
I will take revenge on you for everything you did to my black friend.
มึงบูบี้กีตาร์กู
Ciao, amigos.
ไปไป Ending for chapter หนึ่ง เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็จบกันแล้ว ได้ยินว่า chapter สองมีแล้วนะ ถ้าหาลง chapter chapter สองก็จะมาโหลด เล่นให้ดูนะ โอเค สำหรับคลิปยาววันนี้ที่แยกเป็นสอง อี พี ก็ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ